รู้เท่าทันเศรษฐกิจเกาะติดการเมืองเรื่องใกล้ตัว ติดตามเรื่องเด่นเปิดประเด็นสำคัญ ในรายการพินิจเศรษฐกิจการเมือง วันอังคารดำเนินรายการโดยประวิณมัยบ่ายคล้อย
กลับมาสู่ช่วงที่สองของ TDRI ค่ะ วันนี้เราคุยกันกับนักวิจัยอาวุโสนโยบายด้านการขนส่งและโลจิสติกส์ของ TDRI นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง แล้วปีนี้เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ คือปกติในช่วงเทศกาลเนี่ยตอนที่ยังไม่มีโควิด สิบเก้า เราก็มักจะคุยกันถึงเรื่องของจำนวนอุบัติเหตุ สถิติผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บอย่างเช่นในช่วงเจ็ดวันอันตรายค่ะคุณผู้ฟัง แล้วก็จะมีมาตรการมีแนวทางต่างๆในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่เข้มงวดเสมอนะคะ แต่ว่ามาปีนี้เนี่ยมีเรื่องของโควิด สิบเก้า เรื่องการเดินทางน่าจะน้อยลง แล้วก็อาจจะส่งผลไปถึงจำนวนของอุบัติเหตุที่จะน้อยลงไปด้วย แต่ว่าหน่วยงานด้านความปลอดภัยเนี่ยก็ยังคุมเข้ม แล้วก็มีมาตรการความปลอดภัยที่ต้องเน้นย้ำกันสำหรับเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้เราคุยกับนักวิจัยของ TDRI ที่จะดูเรื่องของสถิติอุบัติเหตุในปีนี้ รวมถึงมาตรการความปลอดภัยทางถนนที่ต้องคิดแล้วก็ต้องออกแบบให้ครอบคลุมเรื่องของการแพร่เชื้อข้ามจังหวัดในช่วงปีใหม่ด้วย ถ้าไม่มีการล็อกดาวน์ แล้วก็การเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนในกรุงเทพด้วยนะคะ เราคุยกันกับคุณณิชมนทองพัฒน์นักวิจัยอาวุโสนโยบายด้านการขนส่งและโลจิสติกส์จาก TDRI ค่ะ คุณณิชมนคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปวีณมัยค่ะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะ จากการติดตามข้อมูลของนักวิจัยเนี่ยค่ะ ในช่วงปีที่ผ่านมา ตัวเลขของสถิติอุบัติเหตุทางถนนและการเสียชีวิตเนี่ย ตัวเลขเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วในช่วงปีนี้เนี่ยนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุทางถนนเนี่ย เอ่อ เหมือน เอ่อ เหมือนว่าจะมีจำนวนที่ลดลงนะคะ ก็คือ
ค่ะ
เอ่อ แต่เดิมเนี่ยก็คือถ้าถ้าผ่านไปสักสองปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ตัวเลขการเสียชีวิตเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ เกือบ สองหมื่น รายนะคะ ต่อปีเลย
อืม ค่ะ
แล้วพอมาปีนี้เนี่ยนะคะ เราอาจจะมีเรื่องของอิทธิพลของ เอ่อ โควิดที่ทำให้เราต้องล็อกดาวน์กันนะคะ ในช่วงเดือนเมษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะมี drop ของจำนวนสถิตินั้นเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ มันลดไปประมาณน่าจะ เอ่อ เอ่อ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือสุดท้ายแล้วณเดือนกันยายนปีนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือสถิติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคนนะคะ ที่เป็นตัวเลขในเดือนกันยายนนะนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มในอัตราเท่าๆกันเฉลี่ยเท่ากับปีอื่นๆนะคะ ก็โดยรวมแล้วอาจจะทำให้ เอ่อ ไอตัวเลขผู้เสียชีวิตของเราในปีนี้เนี่ยลดลงนะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วในในมุมมองของนักวิจัยเองเนี่ยเราก็มองว่าเอ่อมันแค่มันมันแค่ลดจำนวนแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามันหายไปเลยค่ะคือปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยมันก็ยังคงจะมีอยู่นะคะเพราะว่าตอนนั้นล็อกดาวน์มันก็แค่ช่วยให้
อืม
ลดความเสี่ยงในเรื่องของลดจำนวน traffic ที่มันเกิดขึ้นลงนะคะแต่ว่ามันไม่ได้แก้ไขให้หายขาดไปนะคะแล้วก็อันที่จริงแล้วมันก็ยังมีมันก็ยังมีปัจจัยอย่างที่ต้องเหมือน investigate เพิ่มอะค่ะว่าอะไรกันที่ที่เรายังแก้ไม่ได้อยู่นะคะ ค่ะ
ค่ะ อืม ปัจจัยตรงนี้นี่มีอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วถ้าลองไปมองอ่าเอ่อในใน part ของตัวสถิตินะคะอย่างในปีที่ผ่านมาปีนี้เองเนี่ยนะคะเราก็ยังเห็นว่า pattern ของความเสี่ยงเนี่ยมันยังคงไม่ต่างอะไรจากเดิมเลย
ค่ะ
อย่างเช่นนะคะอย่างเอ่ออย่าง รถที่ที่ที่มีสถิติของการสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนมากที่สุดเนี่ยก็คือคุณปริญญามัยพอจะนึกออกไหมคะว่าเป็นประเภทไหน
อืม ค่ะ รถจักรยานยนต์
อ่าใช่ค่ะก็คืออย่างรถจักรยานยนต์นะยังเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตที่เยอะที่สุดอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
รองลงมาก็เป็นรถยนต์แน่นอนว่าไอ้ pattern แบบนี้มันก็ยังคงอยู่เพียงแค่มันอาจจะลดจำนวนลงเพราะว่าเอ่อมันมีเหตุที่ทำให้การเดินทางมันลดลงเท่านั้นเองอะค่ะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ปัจจัยแบบนี้ก็เลยกลับมาที่ว่าแสดงว่าเอ่อโจทย์อะมันยังไม่ได้ถูกแก้อย่างอย่างเต็มที่นะคะก็กลับมาที่ว่าแล้วถ้ามามองในช่วงของพวกเจ็ดวันอันตรายเนี่ยนะคะเจ็ดวันอันตรายเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเอ่อหลายภาคส่วนที่ทำงานด้านนี้ก็จะพยายามทุ่มทรัพยากรไปดูแลในช่วงเจ็ดวันอย่างเต็มที่เลยแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ลดบ้างไม่ลดบ้างนะคะเอ่อในช่วงปีสองปีหลังนะคะคนทำงานก็เลยหันมาเอ่อตั้งหลักใหม่นะคะลองมองว่าจริงๆแล้วการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันต้องทำเป็นเอ่อตลอดทั้งปีแล้วก็ทำอย่างเป็นระบบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสิ่งที่ทางภาควิจัยอยากจะ
อืม
เหมือนเน้นย้ำก็คือว่าการแก้ปัญหาเรื่องของความปลอดภัยทางถนนเนี่ยมันต้องสร้างระบบแล้วก็ทำตลอดทั้งปีอาจจะไปโฟกัสแค่เทศกาลอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ช่วยนะคะ
ค่ะ อืม ตรงนี้นี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้นะคะ ว่าการรณรงค์เนี่ยจะต้องมีความต่อเนื่อง ต้องตอกย้ำให้เกิดความตระหนักรู้
ค่ะ
แล้วก็เกิดการเปลี่ยนพฤติกรรม ซึ่งต้องทำทุกช่วงเวลาทำต่อเนื่องไปตลอดทั้งปี ตรงนี้เนี่ยค่ะถ้าดูการรณรงค์หรือว่ามาตรการที่มีการบังคับใช้หลายมาตรการที่ออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ายอดของอุบัติเหตุจำนวนผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บเนี่ยยังไม่ได้ลดลงตามเป้าหมายที่วางไว้เนี่ย
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยเราควรจะกำหนดมาตรการหรือว่าต้องรณรงค์อะไรเพิ่มเติมอีกบ้างคะ
ค่ะ ก็จริงๆ ถ้าเกิดเท่าที่ทบทวนดูนะคะในช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ยนะคะ มาตรการเนี่ยก็เริ่มที่จะ รัฐบาลเนี่ยก็พยายามที่จะดำเนินการให้มันตรงจุดมากขึ้นนะคะคำว่าตรงจุดมากขึ้นก็คือเริ่มจะพุ่งเป้าไปที่กลุ่มเสี่ยงเฉพาะอย่างเมื่อสักครู่ที่ได้เมนชั่นถึงเรื่องของรถจักรยานยนต์นะคะพยายามที่จะแก้ไขมุ่งไปที่โอเคกลุ่มที่เสี่ยงหลักก็คือเรื่องของรถจักรยานยนต์แล้วก็ดูว่าโดยมวลรวมเนี่ยเอ่อเรื่องจักรยานยนต์เนี่ย
ค่ะ
แก้ไขที่อะไรบ้างคือถ้าตามหลักการของทางเรื่อง road safety เนี่ยเราก็อาจจะไปโฟกัสแค่คนอย่างเดียวไม่ได้หรือว่ารถอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องโฟกัสโดยรวมนะคะก็คือทางเรื่องคนเรื่องของการให้ใบขับขี่ว่า
อืม
ยากง่ายยังไงต้องปรับปรุงไหมให้ในช่วงอายุเท่าไหร่ให้เหมือนกันทุกประเภทเครื่องยนต์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าตัวรถเองเนี่ยรถจักรยานยนต์จริงๆก็เราก็จะมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
ไม่ค่อยป้องกันเท่าไหร่ถ้าเทียบกับรถยนต์นะคะเพราะฉะนั้นควรมีอุปกรณ์หรือ ในเรื่องของความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นไหมแล้วก็ถ้ามีเนี่ยควรจะมีแค่ไหนยังไงแล้วพอทีนี้มันก็ ถ้าถ้าพอมีแล้วเนี่ยต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยผู้ใช้รถเขาจะรับไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้กระทั่งการจำกัดการใช้นะคะอย่างเช่นว่าถนนแบบไหนที่รถจักรยานยนต์อาจจะไม่ควรขึ้นเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายเพราะว่าความเร็วที่มันต่างกันระหว่างรถจักรยานยนต์กับรถประเภทอื่นๆเนี่ยมันแตกต่างกันอะไรแบบนี้นะคะก็คือเป็นการที่ ผู้กำหนดนโยบายเนี่ยก็ต้องมองเขาเรียกว่าทั้งระบบเลยนะคะว่าถ้าเกิดจะเรียกว่าพุ่งเป้าว่าจะลดจำนวนการเสียชีวิตของจักรยานยนต์เนี่ยจะต้องดูแลเรื่องอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็เป็น
อืม
ตัวอย่างของมาตรการที่ที่ทางภาควิชาการก็แนะนำให้ทาง ภาครัฐเนี่ยออกนโยบายโดยคำนึงถึงเรื่องเหล่านี้นะคะแล้วก็เข้าใจว่ามีความพยายามอยู่ค่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะที่ว่าพยายามจะศึกษาให้มากขึ้นแล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนะคะถ้าจะมาดูอย่างช่วงของ ช่วงเทศกาลนะคะถ้าเห็น ได้ลองทบทวนดูมาตรการที่ทาง ทางด้านมหาดไทยเขาได้ออกมานะคะก็คือเราจะเห็นว่าเริ่มเริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องของพื้นที่มากขึ้นนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าการเดินทางในช่วงเทศกาลเนี่ยไอการเดินทางข้ามไปกับบ้านต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือในช่วงที่เดินทางพร้อมๆกันเนี่ยการจราจรมันค่อนข้างจะติดขัดโอกาสเกิดอุบัติเหตุเนี่ยถ้าเป็นอุบัติเหตุหนักๆอย่างพวกเรื่องความเร็วหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้สูงมากค่ะแต่สิ่งที่มันไปพบเยอะๆก็คือตามตามพื้นที่นะคะก็คือเอ่อเวลาที่เราอ่าเรามันช่วงเทศกาลเราก็ต้องมีงาน กินเลี้ยงสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีการดื่มแอลกอฮอล์คือเรื่องของการเมาแล้วขับอะไรกลับเป็นปัญหาสำคัญนะคะในในในช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์หรือว่าปีใหม่อะค่ะเพราะฉะนั้นเอ่อ หลายๆครั้งเนี่ยเขาก็เลยจะไปให้ความสำคัญในเรื่องของการตั้งด่านนะคะแต่ว่าการตั้งด่านที่ผ่านมาเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่าไหร่นักนะคะช่วงหลังมานี่แอบเห็นว่า
อืม
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนอย่างบางพื้นที่ในกรุงเทพเองแถวๆทองหล่ออย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มมีการปรับกลยุทธ์ในการตั้งด่านนะคะเพราะว่าการตั้งด่านเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าตั้งด่านแล้วจับอย่างเดียวมาจะต้องมี แนวทางหรือมันมีทฤษฎีของมันนะคะว่าจะต้องสุ่มตรวจแบบไหนถึงจะ ลดอุบัติเหตุได้นะคะแล้วที่สำคัญคือไอ้การตั้งด่านเนี่ยมันควรจะต้องทำให้เป็นระบบที่มันมีความโปร่งใสระดับหนึ่งนะเพราะว่าแน่นอนว่าประชาชนไม่ได้ชอบทุกคนนะคะและประชาชนก็อาจจะ question มันเหมือนเป็นเป็นเป็นการไม่เชื่อใจกันระหว่าง ผู้บังคับใช้กฎหมายกับประชาชนนะคะก็อาจจะต้องมีการชี้แจงมีมีกฎมีระเบียบนะคะก็คือ เรื่องแบบนี้ค่ะก็เข้าใจว่าทางภาครัฐก็เริ่มให้ความสำคัญมากขึ้นนะคะอย่างที่บอกไปว่าเห็นมีช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มจะดำเนินการแถวทองหล่อซึ่งเป็นย่านที่มีสถานบันเทิงค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าในส่วนอื่นๆของประเทศเนี่ยค่ะตอนนี้อาจจะยังเป็นการพึ่งพิงด่านที่เป็นเรื่องของชุมชนจะมากเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องรอการขยายผลนะคะการ scale up จากจาก การดำเนินงานในในบางพื้นที่นะคะแล้วในอนาคตก็อาจจะมีกระบวนการดำเนินมาตรการที่มัน ตรงจุดมากขึ้นและแก้ปัญหาได้มากขึ้นนะคะ
อืมค่ะก็แสดงว่าภาครัฐเนี่ยก็มีส่วนที่จะมีการวางแผนแล้วก็ออกมาตรการต่างๆออกมาได้ทันกับเหตุการณ์พอสมควรนะคะก็ปรับไปตามสภาพการแล้วก็เท่าที่ประเมินมาเนี่ยก็ดูว่ามีหลายๆเรื่องที่ทำไปแล้วเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
น่าจะดีขึ้นนะคะก็เดี๋ยวรอการประเมินอีกทีนึงทีนี้เรื่องของความปลอดภัยทางถนนกับการเดินทางในช่วงปีใหม่เนี่ยก็ต้องเน้นย้ำกันนะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยพอมีเรื่องของโควิด
ค่ะ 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 ค่ะ
สิบเก้า ด้วยเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้ภาครัฐอย่างกรมการขนส่งทางบกหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการคมนาคมเนี่ยเขาต้องปรับหรือว่าต้องเพิ่มมาตรการอะไรบ้างอีกไหมคะ
ค่ะ จริงๆแล้วเอ่อเรื่องโควิดเนี่ยนะคะก็เป็นเรียกว่าเรื่องใหม่ที่เราก็เผชิญหน้าพร้อมกันหมดเลยนะคะทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะคะถ้าเป็นในด้านของบริการขนส่งสาธารณะเองเนี่ยนะคะก็คือก็ก็ได้รับช็อคนี้กันไปทั่วโลกเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
คือเอ่ออย่างถ้าถ้าเอ่อจะลอง relate ดูเนี่ยนะคะคือ ในช่วงแรกเนี่ยแน่นอนว่าการการเกิดโรคระบาดเนี่ยขึ้นมาเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วการแพร่ในบริการขนส่งสาธารณะเนี่ยมันมันแพร่ยังไงแพร่กระจายยังไงหมายความว่าคนจะติดเนี่ยติดจากอะไรนะคะติดจากเอ่ออากาศหรือว่าติดจากการสัมผัสเอ่อเอ่อบริเวณ
อืม
ที่ต่างๆในในในยานพาหนะหรือว่าติดจากคนที่อยู่ใกล้ๆแล้วโดยสารยานพาหนะด้วยกันนะอันนี้ยังไม่มีข้อยืนยันที่ชัดเจนนะคะแต่ว่าเท่าที่ลองเอ่อได้รีวิว จากต่างประเทศเขาก็มีความพยายามอยู่ค่ะอย่างใน มหาวิทยาลัยลีดในประเทศอังกฤษนะคะก็พยายามที่จะรวมทีมกันนะคะเพื่อที่จะศึกษาเรื่องนี้นะคะว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่ที่มันแพร่กระจายในในระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยมันมันเป็นทางไหนบ้างนะคะเพื่อที่เขาจะได้จัดการเรื่องของเอ่ออย่างน้อยๆเราก็จะรู้ว่าความเสี่ยงของผู้โดยสารที่ใช้บริการแต่ละคนเนี่ยแต่เอ่อมันจะเป็นยังไงนะคะจะได้ออกมาตรการที่ถูกต้องนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นความความหวังในอนาคตที่ถ้ามีการศึกษาแล้วมีข้อสรุปที่
อืม
สมเหตุสมผลเราก็สามารถนำมาออกมาตรการต่อไปได้นะคะแต่ว่าถ้าในประเทศไทยเองเนี่ยนะคะแน่นอนว่าตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเป็น เป็นช่วง เหมือนกับเปลี่ยนผ่านนะคะก็คือ เนื่องจากว่าการเดินทางเนี่ยมันยังจำเป็นจะต้องมีอยู่ก็คือถ้าถ้าเอ่อเขาเรียกว่า best solution เลยสำหรับถ้าเกิดสถานการณ์เสี่ยงสุดๆเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นเหมือนที่ ช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะหรือว่าช่วงนี้ในบางพื้นที่ก็คือเหมือนคล้ายๆการล็อกดาวน์นะคะก็คือ
อืม
พยายามไม่ออกไปไหนไม่เดินทางไปในที่ที่มีคนหมู่มากหรือว่าลดการใช้นะคะแต่ว่าถ้ามันทำไม่ได้เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะก็คือก็คือเป็นคงเป็นคำแนะนำของเอ่อ
ค่ะ อืม
ทางสาธารณสุขทั่วไปนะคะที่บอกว่าอันดับแรกเลยก็คือก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้กับผู้คนนะคะถ้าห่างได้เนี่ยก็คือห่างเขาก็มี recommendation ค่ะว่าสักประมาณหนึ่งเมตรนะคะแต่ว่า
อืม
บางครั้งบางช่วงเวลามันอาจจะทำไม่ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือการ ล้างมือทุกครั้งอะไรเงี้ยหลังจากการโดยสาร พวก ระบบขนส่งต่างๆนะคะนี่ก็เป็นเป็นคำแนะนำซึ่งน่าจะเป็น solution ที่เรียกว่าถ้าประชาชนหลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องเดินทางก็ก็ต้องทำตามแบบนั้นนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าอย่างภาครัฐเองจะเพิ่มอะไรได้มากขึ้นนะนะคะ จากกรณีที่ผ่านมาของของเราในช่วงตั้งแต่สงกรานต์ก็ดีนะคะเราจะเห็นว่ารัฐเองอาจจะต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามามากขึ้นนะคะก็คือ
อืม
คือเราอาจจะไม่เคยเตรียมพร้อมเรานี่หมายถึงว่าประเทศเราอาจจะยังไม่ได้เคยเตรียมพร้อมด้วยการใช้เทคโนโลยีกับระบบขนส่งสาธารณะมากเท่าไหร่นักนะคะแต่ว่า
ค่ะ
มันถึงอาจจะเรียกว่าเป็นวิกฤตที่จะต้องพลิกให้เป็นโอกาสแล้วว่าถึงถึงเวลาแล้วที่เราควรจะต้องนำมันกลับมาใช้นะคะเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ในในที่ที่คนต้องมารอกันหรือแออัดกันนะคะถ้าถ้าทำได้ใช้เทคโนโลยีขึ้นมาได้นะคะอาจจะเหมือนหลายๆประเทศในแถบเอเชียตะวันออกนะเช่น มีแอปพลิเคชันที่ให้คน จองคิวการเข้าสถานีขนส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะได้ลดการมาแออัดกันในสถานีขนส่งอะไรแบบนี้นะคะหรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชันที่บอกให้ให้การการมีแอปพลิเคชันมันช่วยให้คนอาจจะ
อืม ค่ะ
manage เวลาได้ว่าจะเดินออกไป รอ เท่าไหร่เอ่อเวลาไหนดีเอ่อก็จะเป็นการลดการเหมือนกับว่า สัมผัสแล้วก็อยู่กับผู้คนจำนวนมากๆได้นะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะว่ารัฐอาจจะต้องเอาเรื่องพวกนี้เข้ามานะคะหรือว่าเรื่องของการระบบ report หรือติดตามตัวซึ่งเข้าใจว่าณปัจจุบันก็มีความพยายามของภาครัฐอยู่ที่ที่พยายามใช้ระบบการติดตาม ผู้ที่ได้รับเชื้อ อยู่นะคะซึ่งก็น่าจะทำได้ดีในระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นี่สำคัญมากเลยนะคะ
ค่ะ
เรื่องของการบูรณาการเทคโนโลยีที่จะเอามาใช้ก็เห็นตัวอย่างจากหลายประเทศอย่างไต้หวันนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีเคสเกี่ยวกับเรื่องของการนำแอปพลิเคชันหรือว่าเทคโนโลยีมาใช้เรื่องของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยก็มีตัวอย่างให้เห็นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเราอย่างที่บอกคือคงจะต้องบูรณาการกันมากขึ้น อย่างเช่นอาจจะไปรอรถเนี่ยมีแอปพลิเคชัน
ค่ะ
แต่ว่าอย่างรถเมล์บ้านเราตอนนี้เนี่ยยังทำนายไม่ได้เลยนะคะว่าเออจะมาเมื่อไหร่มากี่โมง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อตรงนี้ก็อาจจะต้องเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปดูไปทบทวนว่าเอ๊ะจะมีตรงไหนที่พอจะปรับให้เข้ากับสถานการณ์ในช่วงนี้ได้บ้างนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับคนทั่วไปที่จำเป็นต้องเดินทางในช่วงเทศกาลแล้วก็ช่วงที่มีการระบาดของโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยค่ะคุณ
ค่ะ
เอ่อคุณณิชมนก็แนะนำมาหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
จะมีข้อเสนอแนะอะไรสำหรับคนทั่วไปแล้วก็สำหรับหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของการดูแลการเดินทาง แล้วก็ดูแลเรื่องของสาธารณสุขด้วยนะคะ
ค่ะก็ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปนะคะก็อาจจะได้แนะนำไปแล้วนะคะก็จะแนะนำคล้ายๆคุณหมอหลายๆท่านนะคะว่าช่วงนี้ก็คือเอ่อการ์ดอย่าตกเป็นดีที่สุดนะคะส่วนที่เอ่ออยากจะแนะนำเพิ่มเติมค่ะจะเป็นทางภาครัฐนะคะในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเข้าใจว่าเอ่อโควิดเป็น challenge กับการทำงานทั้งหมดเลยเป็น challenge ของการทำงานด้านเอ่อความปลอดภัยทางถนนด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่ามันก็ เอ่อทำให้การทำงานมันทำได้ยากขึ้นนะคะทีนี้มันก็เอ่อเรียกได้ว่าเราอาจจะอยู่กับมันมาสักเกือบปีนึงแล้วนะคะแปลว่าเราน่าจะต้องมีแผนเพื่อรองรับก็คืออาจจะต้องเปิดใจว่ายังไงเราก็ต้องสู้กับโควิดไปอย่างน้อยอีกสักปีสองปีนะคะจนกว่าอะไรอะไรจะคลี่คลายนะคะถ้าจะให้
อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างหรือสิ่งที่อยากจะ เตือนก่อนนะคะว่าควรจะต้องระวังอะไรบ้างนะคะถ้าเป็นเรื่องอย่างเรื่องความปลอดภัยทางถนนเองเนี่ยนะคะอย่างช่วงเทศกาลเนี่ยแน่นอนว่าโควิดมันจะทำให้การตรวจจับการติดตาม หรือตั้งด่านอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำได้ไม่ง่ายนักนะคะเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะทำให้ประชาชนไม่มั่นใจว่าเอาถ้าเราต้องมาเป่าแอลกอฮอล์แล้วเครื่องมือมันสะอาดปลอดภัยไหมนี่ก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะที่ภาครัฐจะต้องมีแล้วก็แล้วก็สร้างระบบรักษาความสะอาดอันนี้ให้ให้ประชาชนด้วยนะคะแล้วก็อันที่สำคัญคือว่าแน่นอนว่าในบางพื้นที่นะคะร้านค้าต่างๆก็เรียกได้ว่า เอ่อเรียกว่าสถานบันเทิงแล้วกันก็อาจจะต้องปิดตัวนะคะหรือว่าหรือว่าไม่สามารถจะเปิดได้หรือเปิดแบบมีข้อจำกัดต่างๆเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้ค่ะที่ว่าคนส่วนใหญ่ก็อาจจะกินเลี้ยงตามบ้านทีนี้มันก็จะยากขึ้นและเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งแล้วว่าคนจะไปคอยตรวจไปคอยห้ามไม่ให้เอ่อประชาชนเนี่ยเอ่อขับขณะที่ยังมึนเมาอยู่ได้ยังไงนะคะเรื่องประสิทธิภาพในการทำงานด้านนี้นะคะก็อาจจะต้องอ่ามีวิธีคิดแล้วก็ปรับปรุงหน่อยนะคะคือเอ่อเข้าใจว่าปีนี้น่าจะมีแผนแต่อาจจะต้องมาคอยทบทวนแผนค่ะว่าเอ่อมันมันควรจะทำยังไงถึงจะเรียกได้ว่าแก้ไขได้จริงๆอันนี้ก็จะเป็นความท้าทายที่อาจจะอยากให้ภาครัฐเอ่อเตรียมแผนรองรับเอาไว้นะคะส่วนอีกเรื่องนึงค่ะเป็นเรื่องของ
อืม
เราพูดถึงบริการขนส่งสาธารณะเนี่ยค่ะเอ่อเราก็จะเห็นว่าพอในช่วงโควิดเนี่ยคนก็ไม่ค่อยอยากจะใช้เพราะว่ามันเสี่ยงและยังไม่รู้สาเหตุว่ามันจะติดยังไงนะคะส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่การใช้รถส่วนบุคคลกันมากขึ้นเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นบริการขนส่งสาธารณะเองเนี่ยก็เนื่องจากคนใช้น้อยลงรายได้เขาก็น้อยลงหลายๆหลายๆเจ้าก็ต้องปิดตัวปิดกิจการไปนะคะทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องของเราก็ต้องคือมันมันจะเป็นเหมือนปัญหาที่พันกันเป็นเป็นวงนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการแก้ไขนะคะคือที่ผ่านมาเนี่ย บริการขนส่งเนี่ยก็เรียกได้ว่าให้บริการแล้วก็มีต้นทุนนะคะซึ่งต้นทุนเนี่ยก็คือผู้ประกอบการก็จะแบกรับเองนะคะส่วนรายได้เนี่ยบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รายได้ที่เรียกว่ามา cover ต้นทุนได้มากเท่าไหร่นักนะเนื่องจากว่าบางครั้งการกำหนดราคาก็อาจจะบางเส้นทางเนี่ยมันอาจจะถูกกำหนดราคาที่ตายตัวเอาไว้นะคะ มันก็เลยจะทีนี้มันก็จะกลับมาที่ว่าเมื่อเขาต้องปิดกิจการแล้วเขาก็มีรายได้ไม่พอต้นทุนเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้ไอ้เรื่องของสิ่งที่เราไม่เคย
อืม
คิดหรือคำนึงเลยว่าเราอยากให้มีบริการขนส่งสาธารณะเกิดขึ้นในในพื้นที่ของเราเนี่ยค่ะเพื่อที่จะให้ ประชาชนเนี่ยลดการใช้รถส่วนบุคคลแล้วก็มาใช้ขนส่งสาธารณะมากขึ้นได้ได้ประโยชน์เรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยอะไรด้วยนะคะมันกลับจะไม่เกิดสิ่งเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นไอ้โจทย์เรื่องของเอ่อ การมีเงินกองทุนการการอุดหนุนหรือว่าการจัดการไอ้บริการขนส่งสาธารณะที่ต้องมองเป็นระบบอย่างนี้ค่ะก็จำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าถ้าอย่างในต่างประเทศในประเทศอังกฤษเองเนี่ยเขาจะมีสมาคมของผู้ประกอบการที่แน่นอนว่าเขาก็แต่อันนั้นคือเขาเซตเทิลในระบบเขาระดับหนึ่งนะคะก็คือสามารถที่จะมีรายได้นะคะแล้วก็มีเงินอุดหนุนอยู่ในกองทุนนั้นนะคะและที่สำคัญก็คือมีการสนับสนุนจากภาครัฐเข้ามาในกองทุนด้วยในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินแบบกรณีสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะเพราะว่าประชากรเขาส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาเจ้าบริการขนส่งสาธารณะนะคะตอนนี้ก็จะฝากเอาไว้ว่าอันนี้เป็นโจทย์ยาวๆอะค่ะว่าโควิดอาจจะอยู่กับเราไปอีกสักปีสองปีนะคะคือเรื่องนี้อาจจะต้องมองยาวเพราะว่าในอนาคตโควิดหายแต่อาจจะมีโรคอื่นมาแล้วเราแล้วเรา
อืม
ถ้าเกิดไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้ค่ะบางครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบขนส่งมันไม่ยั่งยืนนะคะแล้วก็เราก็คุณภาพชีวิตของเรามันก็อาจจะเรียกว่าลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่นะคะค่ะ
อืมค่ะก็เรียกว่าเป็นความท้าทายใหม่นะคะก็คือเป็นโจทย์ที่เพิ่งมาปีนี้พร้อมๆกับการที่เราอยู่กับสถานการณ์โควิดด้วยก็ต้องปรับตัวไปในระยะยาวด้วยนะคะว่าอ่าเรื่องของบริการภาครัฐโดยเฉพาะเรื่องของระบบการขนส่งที่จะมีเอ่อระบบที่ดูแลเรื่องของความปลอดภัยด้วยแล้วก็เรื่องของสาธารณสุขด้วยให้คนไทยเนี่ยมีความมั่นใจมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยคงจะต้องเอ่อมีข้อเสนอหรือว่ามีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปในอนาคตด้วยนะคะประเมินการทำงานของหน่วยงานภาครัฐกับเรื่องนี้ค่ะที่ผ่านมานี่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 อ่าก็ถ้าให้ประเมินอ่าสั้นๆน่าจะคิดว่าเอ่อเรียกว่าพยายามที่จะแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะคะก็คือพยายามที่จะมีทำความเข้าใจด้วยการพยายามศึกษาในเชิงลึกมากขึ้นนะคะแต่ว่าเรื่องของการขยายผลในวงกว้างเนี่ยอาจจะยังติดปัญหาอยู่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อถ้าเกิดว่าเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาในระดับสเกลระดับประเทศเนี่ยใหญ่ๆเลยเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยที่พูดไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนส่งสาธารณะก็ดีหรือว่าอุบัติเหตุทางถนนก็ดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องจัดการโดยใช้บริบทของพื้นที่เป็นสำคัญเหมือนกันนะคะการทำงานด้านของพื้นที่การให้พื้นที่มีอำนาจในการบริหารจัดการเนี่ยนี่เป็นโจทย์หลักที่ว่าต่อให้ไม่มีสถานการณ์โควิดก็คือมันเป็นโจทย์หลักที่ที่ทั้งประเทศเนี่ยจะต้องเอ่อเอ่อหาทางเอาชนะให้ได้นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นเป็นความเห็นที่ที่มีสั้นๆตอนนี้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะก็เรียกได้ว่า
ค่ะ
เรื่องสถานการณ์ในขณะนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องเตรียมความพร้อมดูแลตัวเองเฝ้าระวังกันเต็มที่นะคะขณะเดียวกันก็มีโจทย์หลายเรื่องสำหรับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะคะในการทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้คนไทยเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็มีความสะดวกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางที่ต้องปลอดภัยจากอุบัติเหตุด้วยแล้วก็ต้องห่างไกลจากโควิดด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณณิชมนมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลจากทาง
ค่ะ ค่ะ
TDRI ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณณิชมนทองพัฒน์นะคะนักวิจัยอาวุโสนโยบายด้านการขนส่งและโลจิสติกส์ที่วันนี้มาแชร์เรื่องของงานวิจัยแล้วก็เรื่องของแนวทางในการดูแลความปลอดภัยการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่รวมไปถึงระบบขนส่งการเดินทางต่อจากนี้นะคะว่าจะมีความปลอดภัยมากขึ้นอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของระบบที่จะรองรับการเฝ้าระวังแล้วก็ทำให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และโรคระบาดอื่นๆในอนาคตด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ฟังกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะดิฉันและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ